หมอดูวิกกี้ ดูดวง สะกดจิต รีเซ็ตจิต Diploma Degree ดูดวงส่วนตัว หนี้สินล้นพ้นตัว คู่รักหนีหาย ชีวิตไม่พบความสุข หาจุดยืนไม่เจอขาดพลังงานในชีวิต ไม่รู้อนาคต มืดแปดด้าน ทุกปัญหา มีทั้งจุดเทียนลงนะ ออนไลน์ หรือให้พี่จุดให้ น้ำมันโยนี น้ำมันหลัวหลง ติดต่อตามไลน์ 5964669 น้ำหอมจีบสำหรับจีบตามชื่อ พบกันขอบคุณที่ติดตามทั้ง YouTube และ Facebook ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหมอดูวิกกี้นะคะไลน์5964669 นะคะ วันนี้มีกอง 3 กองให้เลือกค่ะ กองโดเรมอนนะคะ ต้นคริสต์มาสแล้วก็คิตตี้ค่ะ คุณเป็นคนในใจเขาแล้วหรือยัง คุณใช่คนในใจเขาหรือเปล่า คำตอบนี้แล้วกันนะคะเลือกเลยนะคะโดเรมอนก่อนเลยนะคะ มาดูว่าความสัมพันธ์นะคะ รูปแบบความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ มีการส่งรับความรักซึ่งกันและกันเท่าเทียมนะคะ จริงๆแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแสดงออกทางความรักนะคะ อาจทำให้คุณเนี่ยที่เข้ามาฟังเนี่ยรู้สึกว่าลังเลใจเนาะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาต้องการทำให้ถูกต้อง ต้องขอโทษนะคะเมื่อกี้ ต้องการเป็นคู่สมรส ต้องการให้มันเป็นไป คอมมิชเมนต์ หรือบางคนมีการแต่งงานแล้วอาจจะนิ่งเงียบกันไปนะคะ อยากรู้ว่าเขาตกลงเขาเหมือนเดิมไหมคะ ลังเลใจไม่แน่ใจ อันนี้เป็นไพ่ความรู้สึกของคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณนั่นแหละนะคะ ที่รู้สึกว่าบางครั้งเขาต้องการอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะ บางครั้งเขาต้องการเราในชีวิตไหม บางครั้งทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องงาน เรื่องการกระทำ ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ ดูเหมือนคุณเองก็จะหัวร้อนไม่เบานะคะ ไม่ใช่คนที่จะยอมอะไรง่ายๆ คุณก็เอาแต่ใจนะ อาจต้องลดมันลงมาหน่อยนะคะ เพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะไปเร่งเร้าเขาให้มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณคาดหวัง ง่ายๆเร็วๆไวๆนะ คราวนี้มาดูนะคะว่า ขออนุญาตนะคะ คุณเป็นคนในใจเขาไหมจริงๆไพ่แค่นี้ตอบได้แล้วนะคะ The Sun ค่ะ และ Strength Page of Wands สิ่งที่ขึ้นมาตอนนี้คือบางทีครอบครัวเขานะคะ หรืออะไรก็ตามคุณจะคอยกีดกันครอบครัวเขา บางทีคุณก็มีความซาดิสในใจที่จะไม่ต้อนรับครอบครัวเขาในบางคู่บางเคส 30% นะคะ ไม่อยากให้ครอบครัวเขาเข้ามายุ่งหรืออะไรเงี้ย ให้เขายอมเรา ซึ่งบางครั้งเขาก็ต้องการโลกของเขากลับมาด้วยนะคะ จริงๆแล้วเขายอมคุณ แต่คุณก็อย่าไปแบบ เฮ้ยทัศนคติในเรื่องของการไม่ชอบครอบครัวผู้ชายหรือครอบครัวสามีในบางคู่บางเคสนะคะ มันเป็นเรื่องไร้สาระ จริงๆแล้วถ้าเราได้ใจแม่สามีได้ใจถ้าเราไปทำอะไรได้ใจเขานะ เราจะได้ลูกชายเขาและไม่พอนะคะ เราจะวินที่สุดและเราจะชนะที่สุดด้วย อันนี้บางเคสนะ บางเคสคุณต้องการ บังคับเขามากเกินไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขารักคุณและทุ่มเทให้คุณอยู่พร้อมนะ แต่อย่าให้เขาเบื่อนะ ในเคสของความรู้สึกจิตวิทยาคนนะ แต่จริงๆแล้วเขารักคุณนะคะ ตามไพ่นะ โอเค กองคริสต์มาสนะคะ ความสัมพันธ์ของกองคริสต์มาสนะคะ กองคริสต์มาสนะคะ ความสัมพันธ์นะ ถ้าถามว่า จริงจังไหมกองนี้นะคะ มีคนที่จริงจัง และจริงใจต้องการเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้และอยากเลี้ยงดูให้ดี แต่ด้วยมีใครบางคนในกองนี้นะคะ มีความสัมพันธ์สองทางเลือก และยังเลือกไม่ได้ มาดูซิว่าคุณ ยังไงนะคะ คุณคือคนที่ ออกไปจากความสัมพันธ์แล้วคุณตัดสินใจแล้วคุณเหมือนเบื่อไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะมีคนอื่นอยู่ แล้วคุณคือใครในความสัมพันธ์ของเขา คุณคือที่สุดที่หนึ่งหรือเปล่านะคะใบ คุณเป็นตัวเลือกคนหนึ่งของเขา ที่เขาหวงแหน ซึ่งเขาเองยังไม่ต้องการ ที่ จะ สรุปจบหรือเลือกใครในตอนนี้ ถ้าบอกให้เลือกเขายอมที่จะออกเงียบไปดีกว่านะคะ แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่เขาห่วงเขารัก เขามีความที่อยากให้คุณอยู่ในชีวิตนะคะ เพียงแต่อย่าให้เลือกเลยนะคะ อย่าเลย อย่าบอกให้ฉันเลือกเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งคุณก็รู้สึกน้อยใจแล้วก็ตัดจบมันไปแล้วด้วยตอนนี้นะคะ เอามาถึงกองสุดท้ายกองคิตตี้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ว่าตอนนี้เป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของกองคิตตี้ค่อนข้างที่จะดูเศร้า 70% เลยคือเขามีคนอื่นและเลือกคนอื่น และหายออกจากชีวิตคุณไปเลือกคนอื่น บางคนเป็นครอบครัวมีลูกกันแล้ว แล้วทิ้งไปก็มีนะคะ หรือตอนนี้ถ้าเขาเงียบไป เขามีความสัมพันธ์อื่นที่เขารู้สึกว่า เขาหลง แล้วเขาจากไปถามว่าเขาเป็นห่วงคุณไหม ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นของตายนะคะ อีกอย่างการอยู่คุณเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มเหมือนเบื่อเบื่ออะไรเงี้ย แต่บางคนมีลูกแล้ว ก็ทิ้งไป คือเขาไม่สามารถ control ชีวิตคุณได้คนอาจจะมีพ่อแม่หรือคนรอบข้างที่มันทำให้ตึงเกินไป แล้วเขารู้สึกเหนื่อยเขาเลยออกไปใช้ชีวิตใหม่ ดูชีวิตของคุณกันบ้างนะคะ ตอนนี้คุณเริ่มปลงแล้วนะคะ คุณเริ่มปลงแล้ว แล้วก็คุณยังคงที่จะรอเขา แล้วก็ยืนหยัดประกาศไว้ให้โลกรู้เลยว่าฉันรอผู้ชายคนนี้ ฉันรอผู้หญิงคนนี้ ฉันรักคนนี้ ต่อให้เขาทำผิดแค่ไหน ฉันรอ นี่คือคุณในตอนนี้นะคะ ณ วันนี้นะ The Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบแรกต้องมาดูใบต่อไปนะ Wheel of Fortune มาบอกว่า เขาเลือกที่จะตัดในตอนนี้ ในตอนนี้นะคะ เขาต้องการอยู่กับความสบายใจ หรือสิ่งใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนะเขาเลือกแล้ว เขาชี้ไปแล้ว เขาว่าเขาเจอคนนั้นคือคนรักของเขา ซึ่งเขาหลงมากและมืดมัวมากนะคะ The Moon ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้วิกกี้จะมาทำคลิปต่อให้แล้วกันนะคะว่า ถ้าเขาเลือกไปกับอีกคนหนึ่งเขาจะกลับมาไหม แล้วกันเนาะ วันนี้ไลน์ 5964669 หมอดูวิกกี้ดูดวงส่วนตัว เพื่อจะดูดวงที่เป็นของคุณคนเดียวนะคะ ทักกันเข้ามาได้ 499 บาท 40 นาทีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ